นี่ยก็สั่นแห่เข็ดด้วยนี่เาต่ายพี่คนทองแห่ก็แห่ตายกแห่กับคนปาแห่

rilho tata tata que foi biciano 嗯，不能把它害了。